สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุชิตเข็มเงิน อยู่ C1 R21 ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรม CCT-Truss 1.9 นะครับ ก็จะมาอธิบายการป้อนข้อมูล การประมวลผล และดูผลลัพธ์ของ truss ตามรูปตรงนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยเราต้องกำหนดจุด origin ก็คือจุดเริ่มต้นก็คือไปที่ข้อมูลควบคุมครับจำนวนจุดต่อ ก็ดูที่รูปนะครับ จุดต่อมีทั้งหมด 8 จุดกับ 8จำนวนชิ้นส่วนมีทั้งหมด 13 นะครับ หน้าตัดมี 2 ครับ ต่อมาครับพิกัดจุดต่อ อย่างที่เราป้อนไปก็คือมี 8 จุดต่อนะครับ มันก็จะขึ้น 8 ค่าให้เราใส่ครับ พิกัดจุดต่อเรา origin เราให้จุด 1 เป็น 0 0 นะครับ origin จะอยู่ด้านซ้ายสุดนะครับ ซ้ายล่าง จุดที่ 2 นะครับ จะเป็น x เป็น 2 y 0 ครับ จุด 3 เป็น 4 0 y 0 จุด 4 เป็น 6 y เป็น 0 จุด 5 เป็น 8 y เป็น 0 ครับ จุด 6 ก็จะเป็น 2 2 นะครับ x 2 y 2 จุด 7 จะเป็น x 4 y 2 จุด 8 จะเป็น x 6 y 2 ครับ กดตกลงครับ ก็จะขึ้นเป็น 8 จุดต่อดังรูปนะครับ 8 จุดต่อตรงนี้ครับ ต่อมามาที่จุดยึดรั้งนะครับ หรือกำหนดจุดที่เป็น support นะครับ อย่างตรงนี้จะเป็น hinge support ก็คือ x 1 y 1 อันนี้ roller x 0 y 0 เอ้ย x 0 y 1 นะครับ ค่าที่เป็น 1 ก็คือมันจะเป็นค่าที่มีแรง reaction หรือแรงต้านครับที่จุดยึด ก็คือจากรูปจุดที่ 1 จะมี hinge support ก็เป็น 1 1 x 1 y 1 ต่อมามันจะมีจุดที่ 5 ครับ จะเป็น x 0 y 1 โอเค กดตกลงครับ นี่ครับ ก็จะเป็น hinge กับ roller ต่อมานะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วน ชิ้นส่วนมีทั้งหมด 13 ที่กำหนดไปตามรูปนะครับ จุดต่อหัว จุดที่ 1 เราจะไล่เป็นแนวนอนครับ 1 2 3 4 5 6 ต่อมา 7 8 9 10 นอนแล้วก็ไปแนวเอียงครับ แล้วก็ค่อยมาแนวตั้งครับที่ตั้งฉาก จุด 1 จะเป็น 1 ไป 2 ก็คือหัว 1 ปลายเป็น 2 ครับ ไล่เป็นซ้ายซ้ายไปขวาครับสำหรับแนวนอน จุด 2 กับ 2 3 จุด3ก็3 4จุด4ก็4 5ต่อมาจุด5นะครับ ก็เป็น6 7จุด6ก็เป็น7 8ครับ ต่อมาจุดที่7ก็จะเป็นเส้นที่เป็นชิ้นส่วนที่เฉียงครับ เฉียงเราจะเริ่มจาก ซ้ายลงมาครับ แต่ถ้าเป็นแนวเฉียงไปแนวเฉียงลงซ้ายก็เริ่มจากขวาบนลงมาซ้ายนะ7ก็เป็น6 1ต่อมา8ก็เป็น6 3 9ก็จะเป็น8 3ครับ ต่อมา10ก็8 5ต่อมา11ก็เป็นแนวตั้งหรือแกน y นะครับก็เป็น6 2ต่อมา7 3ครับ ต่อมาที่13ก็คือ8 4โอเคนะครับ ก็ได้ขึ้นแบบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสมบัติของวัสดุนะครับ โจทย์กำหนดให้ ค่าพื้นที่หน้าตัด เท่ากับ พื้นที่หน้าตัดที่1เท่ากับ40 ตารางเซนนะครับก็เป็น40มันเป็นหน่วยตารางเซนอยู่แล้ว จุดที่2เป็น20 ตารางเซน ค่าโมดูลัส ยืดหยุ่นหรือค่า e นะครับกำหนดโจทย์กำหนดให้ e คูณ10กำลัง6 KSC ครับก็คือ 2e 6ปีภาษานี้ 2e 6จุดที่2ก็เท่ากันครับ 2e 6กดตกลงครับ ต่อมาก็ น้ำหนักบรรทุก มันจะมีโจทย์กำหนดให้ที่จุด ที่2กับ3ครับ แรงเป็นกดลงที่ 2,000 นะครับ แรงกดลงก็ติดลบ 2,000 จุด3เลยครับ 2,000 โอเคครับต่อมา เรากำหนดโจทย์ครบแล้วนะครับเราสามารถ ไปที่ ผลลัพธ์นะครับ ไปที่วิเคราะห์ครับ วิเคราะห์ก่อนกดเริ่มนะครับ เป็นการตรวจสอบว่าทำครบไหม โอเคถ้าติ๊กถูกทุกอันทุกข้ออย่างแบบนี้ก็คือถูกครับกดออก แล้วก็ไปที่ผลลัพธ์คลิกไปที่ผลลัพธ์แล้วก็ อันนี้เป็นระยะเคลื่อนตัวนะครับ ค่าระยะเคลื่อนตัว ต่อมา ผลลัพธ์ของแรงภายในชิ้นส่วน ถ้าเราคำนวณก็จะได้ตามนี้นะครับ ต่อมาแรงปฏิกิริยา ครับ ขอบคุณครับ